สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับน้าท๊อปStory วันนี้อากาศ ดีครับฟ้าครึ้มๆครับผมออกมาหาตกปลากดนะครับผม เมื่อกี้ครับเพิ่งเดินทางมาถึงหมายหย่อนเบ็ดไว้กำลังจะตั้งกล้องครับ โดนไปเลย2ตัว2ไม้ติดเลยครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้นะครับว่า มันจะได้ช็อตเด็ดหรือเปล่านะครับผม สภาพหมายก็เป็น น้ำไหล ไม่แรงเท่าไหร่ถือว่าสวยอยู่ครับ เป็นคลองเล็กๆนะครับ อันนี้ไม้ที่3นะครับ ผมจะให้ดูปลา2ตัวแรกนะครับ ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย นี่ครับผม อดได้ช็อตเด็ดเลยครับ โอเคครับก็พอมีแต้มนะครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นกันดูว่า จะได้ช็อตเด็ดหรือเปล่านะครับ นะครับปั้นเหยื่อเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปลองไม้นี้กันดูว่า จะได้ช็อตเด็ดหรือเปล่านะครับนะครับ วัดไม่ทันครับนะ ดึงคันล่วงเลยครับ น่าจะเห็นอยู่ครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับตีใหม่ เหยื่อเดิมนี่ ช็อตเมื่อกี้น่าจะเห็นนะครับนะ ดึงคันล่วงเลยครับแต่วัดไม่ทัน น่าเสียดายครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผมฝากกดไลค์ให้ช่องน้าท๊อปไปด้วยนะครับ อากาศก็ร้อนอบอ้าวมากครับวันนี้ฟ้าครึ้ม โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับหวังว่าน่าจะหมานๆนะครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม น้ำค่อนข้างแรง ตีเข้ากลางพัดเข้าริมหมดเลยครับ น้ำเบากว่านี้อีกนิดนึงน่าจะ work แต่นี่ก็ถือว่าพอมีลุ้นนะครับ ตีไป 3-4 ไม้ก็มีดึง แต่ช็อตเมื่อสักครู่นะครับวัดไม่ทันน่าเสียดายมากเลยครับ ดึงคันล้มเลย โอ้ครับเมื่อกี้ โอ้โหครับเมื่อกี้ กดเปิดกล้องไม่ติด อดได้ช็อตเด็ดอีกแล้วครับผม แต่ไม่เป็นไรครับถ่ายตอน ปลารวม ตอนอยู่ในถังก็แล้วกันนะครับเนาะ น่าเสียดาย กดเปิดกล้องไม่ติดอีกแล้ว นี่ครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวเมื่อกี้นี้ น้าเปียกก็ได้มา2ตัวครับเมื่อกี้นี้5แต้มแล้วครับผม ตีที่เดิมครับ บุกป่าข้าวโพดมาครับหาหมาย ค่อนข้างรกมากครับต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าแถวบ้านก็มีคนตกเยอะส่วนมากเขาจะตกแถวฝาย กั้นน้ำครับอันนี้ผมก็มา ลุยป่าถางเข้ามา ตกตามป่าครับน่าจะแอบอยู่แถวป่านะครับเยอะ โอเคครับผม ก็ อาจจะไม่ได้ช็อตตอนปลาดึงก็ ไม่ว่ากันนะครับผม กล้องเปิดไม่ติด เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ได้ช็อตเด็ดๆนะครับผม ถ้าปลายังเข้าอยู่โอเคครับโอเคครับนะหลังจากที่ ตีไป 3-4 ไม้นะครับประมาณน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับปลาเงียบมากนะครับ เดี๋ยวลองล้อไปดูฝั่งบนนะครับน่าจะมีที่ลงอยู่ แต่ตรงนี้โอ้โหหมายสวยมากครับ แต่ตีไปเริ่มเงียบนะครับน่าจะหมดฝูง เดี๋ยวลองขึ้นไปดูตรงต้นน้ำด้านบนฝั่งโน้นครับ แล้วก็ไปดูผลงานของน้าเปียกนะครับว่าจะ มีตัวเพิ่มหรือเปล่าตอนนี้ได้5แต้มนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับผม ไป เดี๋ยวเดินเลาะขึ้นไปข้างบนนะครับน่าจะมีที่ลงอยู่ครับ อาจจะรกนิดนึง เป็นไงครับน้าเปียก ได้เพิ่มครับ
หมายนี้ถือว่าเด็ดครับ
ได้เพิ่มครับ
ได้หนึ่งตัวครับ
อู้ยไซส์ดีนี่หว่า
หมายนี้ถือว่าเด็ดครับถ้าตอน
ตอนกลางคืนเนาะถ้าเอา
หน้า
มีดอะไรมาถางดีๆน่าจะ work ไซส์ใหญ่อยู่ครับท่านผู้ชม นี่ฮะ6แต้มนะครับผม
ไม่พลาดครับคืนนี้
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
มาแน่นอนครับ
เดี๋ยวต้องหาที่ลงไว้ก่อนเนาะ
อืม
ต้องฟันต้องถาง
ถ้ามาฝั่งเนี้ยตรงนี้ได้ละขึ้น มันจะขึ้นมาร่องนี้แน่นอนอยู่แล้ว ถ้า
สวยๆครับท่านผู้ชม
อยากจะลอง
เนี่ยพอถึงตอนคืนนะน้ำน่าจะลดกว่าถ้าฝนไม่ตกถ้าลดอีกนิดนึงแจ่มเลยนะดูแล้วเนาะ
คือมันตีไปร่องนู้นได้ แต่ว่าโยนไปนี้ก็กิน
โอเคครับ
ดูแล้วอ่ะขนาดตอนกลางวันกินตัวขนาดนี้แล้ว
ใช่
<chuckles>
เดี๋ยวผมขอไปหาที่ลงก่อนนะครับ หาที่ลงค่อนข้างยากเหมือนกันต้องถาง ต้องดูแนว
อืม
อ่านหมายให้ขาด
อยากได้ตับไก่สัก ไหน
เอาถ้ามีโครงไก่มาล่อเนาะ
อืม
พูดถึงเต็มเลยนะ
เดี๋ยวต้องเอา
โอเคครับนะเดี๋ยวหาที่ลงก่อนนะครับ
เดี๋ยวหาอะไรมาต้องหาโครงไก่
มีโครงไก่ที่เหมาะเลยเนี่ย
อืม
ตอนนี้ปลาเริ่มเงียบๆนะครับบ่ายสามกว่าๆเงียบมากเลย ไม่มีดึงนะครับ หมายก็ ถือว่าโอเคนะครับ หมายสวยอยู่ เดี๋ยวลองตีกัน อีกสักพักครับผมจนถึงเย็น เดี๋ยวได้ตัวหรือไม่ได้ยังไง ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับนะ ปลาก็ไซส์ดีอยู่ครับไซส์สวยๆนะครับ อ้วนตับเลย อ่ะเดี๋ยวลองสู้กันอีกสักตั้งนะครับ ไม่แน่ อาจจะมีตัวเพิ่ม เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับนะ ตอนกลางคืนอาจจะ ไม่แน่อาจจะมา ซ้ำนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับผม โอเคนะโอเคครับผมฝาก ถ้าชื่นชอบก็นะฝากนะกดไลค์คนหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องน้าท๊อปไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชม ลุ้นกันช่วงเย็นๆนะครับว่าจะมีตัวเพิ่มหรือเปล่าโอเคครับนะ ย้ายหมายครับ ปลาเริ่มเงียบครับเดี๋ยวย้ายไปข้างล่าง น่าจะ work ครับผมครับ โอเคครับนะตอนนี้ก็ ใกล้มืดแล้วครับผม ได้เพิ่มมาตัว2ตัวครับ เลาะไปเรื่อยครับกว่าจะหาหมายเจอแต่ละหมายก็ ค่อนข้างมีอุปสรรคเพราะว่ามันรกมากครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูปลากันที่เราได้วันนี้นะครับผม นี่ครับ
ไม่ได้มีดครับ
ประมาณ 8-9 ตัว ไซส์สวยๆนะครับ
ไม่ได้เอามีดครับ
ไซส์สวยๆวันตับเลยอะ โอเคครับนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากพี่ๆนะกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องน้าท๊อปไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
随波飘摇，海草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 ，浪花里舞蹈。海草。